ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมา แนะนำวิธีการตัดทองนะครับ ตัดแผ่นทอง แผ่นทองที่ว่านี่ก็คือสติกเกอร์นะครับ ตัดให้ได้ขนาด 3 มิลคูณ 3 มิลนะครับ เพื่อที่เราจะไปติด ข้างตัวเรือนะครับ วิธีการตัดเราก็ ใช้ไม้บรรทัดนะครับ มา วัดที่ขอบของแผ่นสติกเกอร์ที่เราเตรียมไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาสกอตเทปนะครับ มายึดติดให้อยู่กับที่นะครับ ไม่ให้ขยับ เวลาเรา จะตัด มันจะได้ไม่เคลื่อน อันดับแรกเราก็ mark ใช้ปลายคัตเตอร์นะครับ มากรีดให้ได้ระยะ 3 มิล 3 มิลนะครับ นี่ครับก็ค่อยๆกรีดลงไปนะครับ ก็กรีดให้ครบทั้ง4ด้านเลยนะครับ มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ครับทั้งหมด4ด้านเลย หลังจากนั้น เราก็จะมาทำการ กรีด นะครับ กรีดตามเส้นที่เราได้ mark ไว้นะครับ โดยใช้ไม้บรรทัดเป็นตัว วัดระยะนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้คัตเตอร์กรีดเลย เราก็กรีดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเต็มแผ่น เวลาเรากรีดเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องกดลงไปให้มัน กดลงไปแรงมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ทะลุถึงด้านล่างนะครับ เราใช้คัตเตอร์ที่ ใบใหม่แล้วที่มันคมมีความคมหน่อย แล้วก็ค่อยๆกรีดลงมา ให้มันขาดเฉพาะช่วงแผ่นด้านบนที่เราจะต้องลอกออกไปติดกับตัวเรือครับ กดแรงไปเดี๋ยวมันทะลุถึงด้านล่างแล้ว เวลาเราจะลอกออกเนี่ยมันจะลำบาก มันจะทำงานยากนะครับ นี่ครับก็ขีด เสร็จแล้วด้านหนึ่งนะครับ ความด้านความยาว ต่อไปก็ขีดด้านขวางต่อ เมื่อกี้ก็คัตเตอร์ไปโดนลอกออกไปหน่อยนึงตรงกลาง นะครับก็ กรีดไม่ต้องกดมากไม่ต้องกดแรงมาก นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ สติกเกอร์ แผ่น สีทองนะครับ ขนาด 3 มิลคูณ 3 มิล ก็ เวลาเราจะเอาไปติดเรือเราก็ใช้ ปลายคัตเตอร์แหลมๆนะครับมาสกิดหรือว่ามาลอกออกไปแล้วเราก็เอาไปติดที่ข้างเรือได้เลย ครับผมก็ สวัสดีแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ